แล้วผมก็สัญญากับทุกคนตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทำคอนเทนต์ว่าผู้หญิงคนนี้แหละที่ผมจะอยู่ด้วยอะไรเงี้ยจนจนวันนี้พิธีมันก็เกิดขึ้นจริงๆครับ
อืม อืม ภาพมันเหมือนกับที่เราวางไว้ไหมอุ้ยจะร้องไห้แล้วค่ะแก้มบุ๋มเจ้าบ่าวร้องไห้
เรามั่นใจในอะไรในตัวเขาเขาว่าเออเขาจะมากลายเป็นครอบครัวเดียวกับเรา
พี่พี
แก้มบุ๋มเจ้าบ่าวร้องไห้ โอ้เร็ว
เมื่อเช้าเมื่อเช้าก็มีน้ำตาคลอ
เออ
ไม่ไม่แต่ผมอะกำลังจะบอกว่าจริงๆก็ ก็มั่นใจอะไรในตัวเขาก็ผมว่า คือหลังจากระยะเวลาที่เราอยู่ด้วยกันมาประมาณห้าปีก่อนที่จะตกลงแต่งงานกันเนี่ยครับ ผมว่าเขาก็มาเติมเต็มอะไรหลายๆอย่างในในชีวิตผมที่ผมไม่ได้ไม่ได้เคยมีมาก่อนไม่ได้เคยเจอมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
บอกกับเขาอยู่แล้วตั้งแต่ต้นว่า เอ่อผมไม่รู้หรอกว่าในอนาคตเนี่ยเราคบกันเราจะยังรักกันสวีทกันมากเท่าเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ผมก็จะให้เกียรติเขาแล้วก็จะซื่อสัตย์กับเขาตลอดเพราะว่าเป็นสิ่งที่ผมคิดว่า มันเป็นสิ่งที่ทำได้ครับ มันไม่ใช่ความรู้สึกที่เหมือนกับความรักว่ามันจะจืดจางหรือไม่จืดจางเนาะแต่ว่าเรื่องเนี้ย ผมรู้ตัวว่าผมทำอะไรแล้วผมคิดว่าผมทำให้เขาได้แล้วผมก็สัญญาว่าผมจะให้เขาครับ
อืม
ในเรื่องความซื่อสัตย์และการให้เกียรติกันครับ
อืม
จริงๆอะครับก็คือตัวสินสอดอะผมอะเป็นคนเตรียมแต่ว่าของคุณพ่อคุณแม่เขาก็ตั้งใจเตรียมมาให้แหละครับ ก็ ก็คือผมว่าก็มีเงินสดนะของฝั่งคุณแม่แล้วก็จะมีสร้อยเพชรที่ทำให้ทางน้องเขากับทองคำอย่างเงี้ยครับเขาก็ตั้งใจทำมารับขวัญอะไรอย่างเงี้ยครับเงินสดน่าจะประมาณสักสี่สิบล้าน
อ๋อ
ก็คือเป็นเป็นเช็คสามสิบห้าแล้วก็เป็นเงินสดอีกห้าล้าน
จริงโดยรวมก็น่าจะถึงล้านถึง
อันนี้คือแค่รับขวัญเนาะ
แค่รับขวัญ
ล้านกว่า
สินสอดเหรอคะพอบอกได้ไหมคะ
เออ
สินสินสอดแล้วก็จริงๆไม่อยากพูดถึงมูลค่านะครับ
อุ้ยร้องไห้อีกแล้วแก้มบุ๋มแก้มบุ๋มร้องไห้อีกแล้วร้องไห้อีกแล้วร้องไห้ร้องไห้
เขาเรียกอะไรนะถือกระบอง
ถือไม้ไม้
อะไร
ไม้เท้า
เท้า
ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรใช่ใช่นั่นแหละครับ
จะถือกระบองอย่างเดียว
คือหนู
ถือ
เลย
จะเป็น
กระบองถือกระบอง
เป็นยักษ์อยู่ที่ไหนถือกระบองตอนเนี้ย
เช้าเป็นพิธีหมั้นใช่ไหมครับก็เริ่มต้นเดินแห่ขันหมากประมาณ แปดโมงสามสิบเก้านาทีเป๊ะๆเลยนะครับ
ค่ะ
เออ
แล้วก็สวมแหวนที่ เก้าโมงสามสิบเก้านาทีครับ
ตอนแห่ขันหมากมีใครแกล้งไหมคะพี่พีท
แล้วหลัง มีมีให้เต้นให้ร้อง
เออ
ให้ ให้พูดหลายๆภาษาอะไรก็ไม่รู้
เออ
กี่ด่านนะกี่ด่านเมื่อ
น้องๆของหนู
มีด่านกี่ด่านนะคะ
เช้า กี่ด่านนะเมื่อเช้า
เมื่อวานเมื่อเช้าตกลงกันไว้หกไปไปมาเป็นเจ็ดครับ
อ๋องอ
เป็นเจ็ด
ก็มีด่านพิเศษเหรอคะ
ด่านพิเศษงอก
ด่าน
ด่านพิเศษมาจากแก้ม
มาเหรอ
พิเศษ
บุ๋มหรือเปล่า
งอกไปเรื่อยๆค่ะ
เออ
ด่านไหนโหด
งอกไปเรื่อย
ด่านไหนโหดสุดนะ
ด่านไหนยากสุดคะพี่พีท
ด่านไหนยากสุดเหรอครับ ต้องผมว่าด่านเต้นนะเขาให้ผมเต้นด้วยเต้นเพลงเมลอนนะ
เอออ๋อแสดงว่าแก้มบุ๋มก็ยังไม่เห็นเพราะว่าแก้มบุ๋มต้องเก็บตัวอยู่
โอ้
ๆใช่หนูไม่เห็นค่ะแต่ว่าแอบดูผ่านแวบ
ค่ะ อยากดูไหม
เออ
อยากดูไหม
พี่พีทนี่คือมิติใหม่สุดๆเลยนะการแถลงข่าวแต่งงานแล้วเต้นเมลอนน่ะ
เออ เต้นเมลอนเนี่ย
เริ่มเลยพี่พีท
หลังหลังจบสัมภาษณ์หลังจบ
เอออุ้ยอุ้ย
พูด พูดแล้วนะคะ
ยอมแล้วนะ
เราทำด้วยจริงเหรอ
พูดแล้วนะคะ
ทำด้วยกันไงคะ
ไม่ไม่ไม่
โอ้
ใครใครอยากเห็นเจ้าสาวเต้นเมลอนบ้างคะ
ไม่ค่ะ
เอออุ้ยคนคอมเมนต์บอกว่าอยากเห็นค่ะ
ไม่มีเลยค่ะ
เอออยากเห็นค่ะ
เน็ตเร็วเกินเน็ตค่ะ
ได้รับคำอวยพรจากผู้ใหญ่อะครับส่วนใหญ่ก็คือให้อยู่ด้วยกันเออเขาเรียกอะไรนะถือกระบอง
ถือไม้ไม้
อะไรนะ
ไม้เท้ายอด
ถือไม้เท้ายอด
อ๋อถือไม้เท้ายอดทองกระบอง
ทอง
ทอง
ยอดเพชรใช่ใช่นั่น
จะถือกระบองอย่างเดียว
คือหนู
แหละครับถือ
เลย
จะเป็น
กระบองถือกระบอง
เป็นยักษ์อยู่ที่ไหนถึงกระบองตอนเนี้ย
ถือกระบอง ก็ก็
พี่พีทตื่นเช้าใช่ปะ
ถือไม้เท้าก่อนพี่พีทถือไม้เท้าก่อน
ถือกระบองก็นึกถึงหนูก็ถือกระบอง
เออถือไม้เท้าก่อน
แรงมาก
แปลกๆละ
แปลกๆนะ
ไม่ก็คือเขาก็อวยพรเราบ่าวสาวครับว่าเหมือนกับให้อยู่ด้วยกันมีอะไรก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยอะไรอย่างเงี้ยครับมีอะไรก็ใจเย็นๆพูดกัน
ค่ะ เออ
เนาะประมาณนั้นครับประมาณนั้น
ให้คำมั่นสัญญาอะไรกับผู้ใหญ่ฝ่ายแก้มบุ๋มบ้างฮะ
ก็จะดูแลน้องเขาครับเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ฝากว่าฝากดูแลแก้มบุ๋มด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยต่อจากนี้อะไรเงี้ยเราก็ครับครับครับ
เขาก็มีแบบว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรเงี้ยก็ให้แบบคุยกันอะไรอย่างเงี้ยให้แบบค่อยๆใจเย็นๆอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะมีแค่ประมาณนั้นค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็สถานะรู้สึกเปลี่ยนขึ้นไปอีกหนึ่งระดับรู้สึกว่าตัว
ใช่
เออ
เองโตขึ้น
เออ
เออ
อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเออแบบ เหมือนเราเริ่มก้าวอีกส่วนหนึ่งแล้วในชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
สวมปุ๊บโตเลย
โตเลย สวมปุ๊บจะไม่มีการมาแบบอ้าว
เออ
ไม่กรีดแล้ว
โต
ไม่กรีดแล้ว
เออ
ที่สวมแหวนเหรอครับ
เออตอนส่งไป
ค่ะ
ก็ก็ดีใจนะครับก็จริงๆผมว่า ดีใจในเรื่องที่ว่าสุดท้ายเราเดินทางมาถึงเป้าหมายที่วางไว้อะคือคือจริงๆผมว่า
ค่ะ
เริ่มต้นที่คนรู้จักผมเนี่ยมันอาจจะเป็นการเริ่มทำคอนเทนต์ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมก็มีความตั้งใจว่าวันแรกที่เราทำอะ ผมก็ต้องการทำกับคนที่ผมจะอยู่ด้วยจริงๆเราก็เลยเริ่มทำแล้วสุดท้ายพอมันผ่านมาปีสองปีประมาณสองปีกว่าๆแล้ว
ค่ะ
ผมว่าก็ตามที่ทุกทุกคนเห็นแล้วผมก็สัญญากับทุกคนตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทำคอนเทนต์ว่าผู้หญิงคนนี้แหละที่ผมจะอยู่ด้วยอะไรเงี้ยจนจนวันนี้พิธีมันก็เกิดขึ้นจริงๆครับ
อืม อืม ภาพมันเหมือนกับที่เราวางไว้ไหมอุ้ยจะร้องไห้แล้วค่ะ
เรามั่นใจในอะไรในตัวเขาเขาว่าเออเขาจะมากลายเป็นครอบครัวเดียวกับเรา
แก้มบุ๋มเจ้าบ่าวร้องไห้
พี่พี
โอ้เจ้าบ่าวร้องไห้ โอ้เร็ว
เมื่อเช้าเมื่อเช้าก็มีน้ำตาคลอ
เออ
ไม่ไม่แต่ผมอะกำลังจะบอกว่าจริงๆก็ ก็มั่นใจอะไรในตัวเขาก็ผมว่า คือหลังจากระยะเวลาที่เราอยู่ด้วยกันมาประมาณห้าปีก่อนที่จะตกลงแต่งงานกันเนี่ยครับ ผมว่าก็มาเติมเต็มอะไรหลายๆอย่างในในชีวิตผมที่ผมไม่ได้ไม่ได้เคยมีมาก่อนไม่ได้เคยเจอมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ผมว่ามันเป็น part หนึ่งในชีวิตผมที่มันที่มันยังหาไม่เจอแล้วมันเพิ่งเจอครับ
อืม
อะไรที่เขาเติมเต็มเราที่สุดเลยอะคะ
จริงๆภาพ
ผมว่าสีสันในชีวิตนะแบบที่ทุกคนเห็น คือ
เอออันนี้มันอันอันนี้ชัวร์
คือ คือใช่ใช่
ชีวิตทุกวันไม่เงียบเหงาเนาะ
อ่ะ
เออเอาสีสันยังไงคุณพี
อ่า ก็ก็ผมว่าปกติอย่างที่ผมเคยพูดในหลาย ๆ ที่นะว่าชีวิตผมก็ค่อนข้างจะราบเรียบครับเรียบง่ายอะไรอย่างเงี้ยมีกิจวัตรที่ค่อนข้างจะเป็น routine แต่พอมาเจอเขาเนี่ยไม่มีอะไรที่วางแผนได้เลยนะครับ
จริงๆก็ ด้วยความที่เขาเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ ถ้าเกิดทุกคนเห็นหนูหนูก็จะแบบ ไปเรื่อยไปเปื่อยอะแบบสติมาบ้างสติไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็คือเป็นคนที่แบบว่าคอยตบให้เราแบบอยู่กับที่อะไรเงี้ยให้แบบเฮ้ยเข้าแบบว่าให้อยู่กับที่นะ
อืม
<laughs> ใช่
ตบเลย
ไม่ได้ตบขนาดนั้น
อ๋อ
<laughs> เออแบบว่าตบแบบว่าเกลี่ยๆเราให้เราแบบว่าเข้าที่เข้าทางเงี้ยแล้วก็เขามีความเป็นผู้ใหญ่และที่สำคัญคือเขาเหมือน เขาเป็นคนไม่เจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันเนี้ยคือที่สำคัญอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เรามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าเขาไม่เจ้าชู้แน่นอน
มั่นใจ
เอ๊ะยังไงนะ
อันเนี้ยอันเนี้ยมั่นใจอันเนี้ยมั่นใจเลยว่าแบบ คือ หนูเห็นแบบว่าที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องที่แบบแม่เขาสอนมาต่างๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบ เขาเป็นคนที่รักครอบครัวมากอะไรเงี้ยแล้วเกิดเขาตัดสินใจอะไรเนี่ยเขาก็ตัดสินใจแบบแน่วแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ภูมิใจไหมคะ
แล้วพี่พีทภูมิใจไหมคะที่หนูก็ไม่วอกแวก
ช็อต
จบ
ช็อต
อยู่
เออ
แล้วสองคนมีคำสัญญาต่ออะไรต่อกันให้กันมั่งไหมครับ
ก็ จริงๆถ้าสำหรับผมนะผมบอกกับเขาอยู่แล้วตั้งแต่ต้นว่า เอ่อผมไม่รู้หรอกว่าในอนาคตเนี่ยเราคบกันเราจะยังรักกันสวีทกันมากเท่าเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมก็จะให้เกียรติเขาแล้วก็จะซื่อสัตย์กับเขาตลอดเพราะว่าเป็นสิ่งที่ผมคิดว่า มันเป็นสิ่งที่ทำได้ครับ มันไม่ใช่ความรู้สึกที่เหมือนกับความรักว่ามันจะจืดจางหรือไม่จืดจางเนาะแต่ว่าเรื่องเนี้ย ผมรู้ตัวว่าผมทำอะไรแล้วผมคิดว่าผมทำให้เขาได้แล้วผมก็สัญญาว่าผมจะให้เขาครับ ในเรื่องความซื่อสัตย์และการให้เกียรติกันครับ
อืมอยากบอกแล้วก็ขอบคุณค่ะที่แบบ พยายามทำทุกอย่างให้หนูอะไรเงี้ยถึงบางทีหนูจะ ดูแบบว่าเป็นเด็กอะไรเงี้ยไม่ บางทีก็ทำผิดบ้างทำถูกบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่พีก็ให้อภัยแล้วก็คอย support หนูตลอดอะไรเงี้ยไม่ว่าหนูจะทำไปทางที่ถูกไหมหรือว่าจะทางที่ถูกแล้วก็อาจจะแบบช่วยส่งเสริมไปในส่วนต่างๆอะไรเงี้ย
อืม
หลายๆคนบอกว่า แก้มบุ๋มเป็นผู้หญิงที่โชคดีมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนตัวรู้สึกว่าตัวเองแบบ
โชคดี
รู้ไหมว่ามีคนอิจฉาเยอะมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ดีขึ้นมาที
ชอบมากทราบค่ะ
เออ
มามิติใหม่ดีกว่า
เออ
เปลี่ยนละ
เออ
อะอย่างเรื่องขออนุญาตย้อนกลับไปเรื่องสินสอดนิดนึงแหละคนบอกว่าอุ๊ยเป็นเกือบจะร้อยล้านยังไงคะตรงนี้
เป็นร้อยเออ
ก็จริงๆผมว่ามูลค่ามันก็คือเรื่องหนึ่งแต่ว่าทุกชิ้นที่ให้อะ
อ่า
ผมพยายามหาความหมายในของที่ให้อะครับอย่าง
ยกตัวอย่างเช่น
ยกยกตัวอย่างอย่างรถอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
คือเราก็ไม่ได้ซื้อรถทั่วๆไปเนาะก็ซื้อรถบ้านซึ่งเป็นรถเฉพาะมากๆแต่ว่าทำไมถึงซื้อรถบ้านเพราะว่าเขาคิดว่าเขาจะได้ใช้อะครับคือคือหมายความว่าบ้านเราค่อนข้างห่างกันเนาะไปกลับบ้านผมไปบ้านบ้านน้องบุ๋มอะครับ
อืม
ประมาณร้อยสิบโลนะไปกลับอะ
โอ้
พุทธมณฑลสายสี่ไปสุขาภิบาลสามอะครับไปกลับร้อยสิบโลได้ทีเนี้ยตอนที่คุยกันว่าโอเคถ้าเราต้องต้องย้ายบ้านมามานอนบ้านเราบ้างบ้านเขาบ้างอย่างเงี้ยครับเขาอยากได้รถบ้านอย่างเงี้ยผมก็เลยว่าจริงๆอันเนี้ยก็เป็นอันหนึ่งที่มันก็จะมี story ของมัน
อืม
หรือแม้กระทั่งตัวตัวแหวนเองอะครับตัวแหวนวันเนี้ยที่เป็นแหวนแต่งอะครับผมใช้เพชรเม็ดเดิมต้องบอกอย่างงี้เพราะว่า ตอนที่เลือกตอนนั้นน่ะมันมี story ของมันอะมันเป็นวันที่เราคบกันอะ
อ๋อ
ว้า
โอ้คือคือด้วยด้วยน้ำหนักมันนะครับด้วยน้ำหนักด้วยกะรัตมันเป็นวันที่เราคบกันผมก็เลยคิดว่า จะใช้เม็ดเดิมจะไม่เปลี่ยนเม็ดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
กี่กะรัตอะครับ
เอ่อ สี่จุดหนึ่งเก้า กะรัตครับ
ฮะ
ก็ก็เป็นเม็ดเดิมที่วันที่ขอก็เป็นเป็นวันที่คบกันกับปีที่คบกันครับ
สี่จุดหนึ่ง
ใช่ใช่
แล้วมีเรื่องอื่นๆอีกไหมคะ
อะไรนะ
เขา
มี
ครับ
เป็นผู้ชายโรแมนติก
อื่นๆอีกไหม
มีการแลกแหวนกันไหมฮะ
นะคะ
มีการแลกแหวนครับจะเล่าเรื่องแหวนไหมครับ
แก้มบุ๋มเล่าหน่อย
อุ้ย
โอ้ย
ไหมฮะ
ทำไม
ตาโตตาโตแล้วนะคะตาโตแล้วนะคะ
ทำไมตาโตอย่างนั้น
โอเคหนูเล่าก็ได้
เออ
อืม หรือไม่เล่า
ไม่ ไม่เล่าแล้วก็
เล่าเถอะค่ะ
ก็
ก็ถูกใจครับก็ถูกใจถ้าแหวนของน้องก็วงนี้ครับ
เออ
อ่ะเล่าหน่อยที่ครับแก้มบุ๋ม
มีที่มาไหมคะแก้มบุ๋ม
เรามีแรงบันดาลใจอะไรหรืออยากจะที่ให้ให้แหวนตรงนี้
พี่พีทเนี่ยเป็นคนที่ถ้าสมมติว่าเขาไม่ชอบเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะหยิบมาใส่หน่อยใช่ไหมคะแล้วหนูอะก็จะเป็นแบบว่าซื้อแต่แบบแหวนที่แบบว่าเป็นแบบ เขาเรียกว่าไงนะมันแบบ
แฟชั่นหน่อย
เป็นเออเป็นแฟชั่นหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่า คือเราอะมีแหวนกันหลายวงมากจนนาทีสุดท้ายคือเมื่อวาน
อืมเมื่อวาน
เมื่อวานอีกแล้ว
เมื่อวานอีก
เกิด
เรื่อง
แล้ว
ขึ้นเมื่อวาน
ราวเกิดขึ้นเพราะว่าในเมื่อเราอยู่โรงแรมใกล้ห้างสรรพ
ห้า
อ่
สินค้า
สิบสาม
า
เราก็ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์
เออ
เออ
เราก็เลยบอกว่าพี่พีท เราควรมีแหวนอีกวงหนึ่ง
เออ
เพื่อที่จะว่าอันเนี้ยคือแหวนวงที่แบบเราแต่ง
อ่
เพราะถ้าเกิดแหวนอย่า
เออ
า
งอื่นๆเนี่ยที่เราซื้อให้กันเนี่ยคือมีหลายวงมาก
อืม
แต่ว่ามันยังแบบมันยังไม่จึ้งสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าขอเปลี่ยนอยากได้อีกวงหนึ่ง
เออ เออ
ก็เลยตัดสินใจตอนทุ่มทุ่มมะทุ่มครึ่ง
ทุก
เออ
ทุกอย่าง
ใช่ครับ
ก่อนที่แบรนด์จะปิดตอนสอง
เกิดขึ้นตอนทุ่มหนึ่ง
เออเออ
ทุ่ม
ซื้อแหวนใหม่
ก็เลยไปทุบได้ได้วงนี้มาเลย
ก็เลยซื้อแหวนใหม่และดันมีพอดี
โอ
แล้วก็เป็นไซส์แล้วก็เป็นรู้สึกว่าเป็น
้
ก็ดีครับ
ทุกอย่างที่ต้องการ
เออ
อืม ซึ่งเขาจะใส่ติดตัว
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
เออ
ของมีของขวัญรับขวัญจากทางคุณพ่อคุณแม่พี่พีทด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ก็คือคือจริงๆอะครับก็คือตัวสินสอดอะผมอะเป็นคนเตรียมแต่ว่าของคุณพ่อคุณแม่เขาก็ตั้งใจเตรียมมาให้แหละครับ
อ่า
ก็ ก็คือผมว่าก็มีเงินสดนะของฝั่งคุณแม่แล้วก็จะมีสร้อยเพชรที่ทำให้ทางน้องเขากับทองคำอย่างเงี้ยครับเขาก็ตั้งใจทำมารับขวัญอะไรอย่างเงี้ยครับ
เงินสดกี่ล้านฮะ
เงินสดน่าจะประมาณสักสี่สิบล้าน
อ๋อ
ก็คือเป็นเป็นเช็คสามสิบห้าแล้วก็เป็นเงินสดอีกห้าล้าน
จริงโดยรวมก็น่าจะถึงล้านถึง
อันนี้คือแค่รับขวัญเนาะ
แค่รับขวัญ
รับมา
สินสอดเหรอคะพอบอกได้ไหมคะ
เออ
สินสินสอดแล้วก็จริงๆไม่อยากพูดถึงมูลค่านะครับ
อุ้ยร้องไห้อีกแล้ว แก้มบุ๋มแก้มบุ๋มร้องไห้อีกแล้วร้องไห้อีกแล้วร้องไห้ร้องไห้
พี่น้อง
ไม่ ไม่ได้ร้อง
ไม่ใช่ไหมโอเค
ไม่ได้ร้องไม่ได้ร้องซาบซึ้ง
เออ
ซาบซึ้งซาบซึ้งครับจริงจริงๆเราได้รับสมรสพระราชทานนะครับคือถ้านับตามผมคิดว่า
อ่า
ตามปกติอะวันที่ยี่สิบสองเมษาคือสามีภรรยาแล้วครับ
อ่า
เออ ชิชินยังชินยังกับคำนี้
จดทะเบียนสมรส
ทะเบียนสมรสก็คือ
จดเดี๋ยวจดทะเบียนสมรสแล้วใช่ไหม
ชินยังคะ
ชินไหม
ชิน
ไม่
ไม่
ยังคะ
ชิน
ชิน
ยังไม่ชินค่ะอีกสักนิดหนึ่งเดี๋ยวก็จะชิน
เออ เ
อ่า
เออ
แค่
ออ
เดี๋ยวพี่แค่ถามจดทะเบียนสมรสแล้วใช่ไหมคะ
ยังครับยังไม่จดเดี๋ยวรอผ่านสิบเก้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวหาเลิกใช่ครับ
อ๋อมีเลิกแต่เราเลิกอีกทีหนึ่ง
นามสกุลต้องต้องเปลี่ยนไหมคะคุณ
ต้องเปลี่ยนไหมครับคุณแก้มผม
เปลี่ยนไหมคะ
แก้มบุ๋ม
นำหน้า
อ่า
หนูยังไม่ได้คิดเรื่องทุกอย่างนี้เลยหนูพูดจริงๆ
อ้าว พี่ก็เชื่อ
จริง
เออ
พี่ก็
เชื่อ
จริง
เชื่อ
หนูปะ
นี่นี่ก็เชื่อหนูจริงๆ
พี่ก็เชื่อ
พี่ว่าตอนเนี้ยวิญญาณหนูยังอยู่ที่ร่างตรงนี้อยู่หรือเปล่า
นะเนี่ย
ตั้งแต่ตีสี่ตั้งแต่เมื่อวานคือถ้าพูดตรงๆตั้งแต่ที่เราทำเขียนการ์ดอันสุดท้ายปุ๊บแล้วหลับ
เออ
พี่ว่าตอนนี้วิญญาณตื่นกลับมาหรือยัง ตามมาไม่ทัน
เออ
เออ
ไม่ อันไหนเรียกหน่อยสิคะ
เออ เออ
พีท
ค่ะเอาดุทำตาดุทำไม
เนี่ยต่อหน้าพี่ๆเนี่ย
เออ
ไม่ได้
เออ
เออ
พี่แรกก่อน อืม พี่พีท
อย่าหยิบเหรอ เอาสิพี่
ไว้ก่อนดีกว่า
เดี๋ยวขอซ้อมก่อนแล้วกันนะครับ